สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตนะคะ ให้ทายว่าจะมาอัปเดตเรื่องอะไรนะคะ ก็คือนี่เลยนะคะ พี่ๆจะเป็น เอ่อน้ำอัดลมขวดแก้วนะคะ เพิ่งมาลงเมื่อวานนะคะ ก็จะมีแบบ คือเขาให้ขายต้นทุนอยู่ที่ขวดละเก้าบาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็นโค้กที่ขายสิบบาทนะคะ แล้วก็ทีนี้แว่วๆว่าจะให้เราลงตู้เพิ่มด้วย ซึ่งก็คือตู้โค้กหนึ่งตู้นะคะ แต่ว่าบางคนก็แบบว่า ไม่อยากได้อะไรแบบนี้ค่ะพี่ๆแบบกลัวเป็นภาระค่าไฟจะสูงขึ้น เราจะได้ขายคุ้มรายจ่ายหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ พี่ๆมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ดูได้นะคะ นี่เลยสิบลังนะคะ วันนี้ว่างก็เลย เอส ซี เพิ่งออกไปนะคะ ก็เลยก็เลยแบบว่าเอออัดคลิปดีกว่าอะไรแบบนี้นะคะ แต่คือจริงๆแล้วอ่ะสินค้ามาถึงตั้งแต่วันเมื่อวานแล้วนะคะ <laughs> นึกนึกเหมือนไกลนะคะ แล้วก็อัปเดตนะคะ ที่คลิปที่แล้วอัปเดตเรื่องรายรายรับใช่ไหมคะ หลังคนละครึ่งหมดนะคะ จะบอกว่าแอบกระซิบว่าวันนี้นะคะ ขายทั้งวันได้เท่าไหร่นะเจ็ดพัน <laughs> ไม่มีใครมาใช้คนละครึ่งเลยจ้านะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูนะคะว่าเราจะอยู่รอดไหมนะคะสำหรับถ้าโครงการรัฐหมดอะไรแบบนี้นะคะ วันนี้หัวฟูมากเลยนะคะ จักทำอะไรบ้างวันนี้ แล้วคือคือมานั่งตรงนี้เราเห็นหันมาหันไปแล้วแบบเอ้ยได้แล้วได้ หาอะไรแบบมาถ่ายคลิปแล้วนะคะ ก็คือ <laughs> ได้พูดเรื่องนี้พอดีนะคะ แล้วก็ เอ่อ เรื่องอะไรดี แล้ววันนี้นะคะ ถามเรื่องภาษี เอส ซี ไปด้วยก็คือภาษีหกเดือน แต่คือเหมือนเหมือนเขาบอกว่า เพราะว่าเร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 าเสียรายเดือนเราก็จริง แต่คือเราต้องเสียแบบรายเดือน รายหกเดือนหรือครึ่งปีนะคะ แล้วก็รายปีอีกด้วยนะคะ เสียแบบ <laughs> ซ้ำซ้อนมาก แล้วเราจะมาดูว่า จะเสียเท่าไหร่นะคะ ถ้าเป็นแบบภาษีกลางปี แต่ว่าหนูจะรอให้ตัวเองได้เสียก่อน ค่อย ค่อยจะมาพูดให้พี่ๆฟัง เพราะว่าคือถ้าพูดตอนเนี้ยกลัวผิดนะคะ คือได้ได้ ได้ฟังมาคร่าวๆแล้วนะคะ วันนี้แบบว่าถามทุกละเอียดนะคะ <laughs> แต่ไม่รู้ว่า เราจะเข้าใจถูกไหมนะคะ ก็เลยรอ รอ รอวันที่หนูไปเสียมาจริงๆแล้วค่อยจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ อีก เขาเสียภาษีจากเดือนแล้ววะสามมันเนาะ
แถวสองหรือแถวสาม
อีกอีกสามเดือนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่องภาษีหกเดือนกันนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นรายเดือนตอนนี้ก็คือเราเราก็เสียทุกเดือนอยู่แล้วนะคะ พี่ๆนะ แต่คือ แต่ละเดือนนะคะ เรามีภาษีซื้อภาษีขายครบนะคะ เขาจะทำมาให้เราเลย เราไม่ต้องไปแบบกังวลว่า เออขายได้เยอะเราจะเสียเยอะไหมนะคะ ก็คือขายได้เท่าไหร่ก็ก็เสียตามสัดส่วน ซื้อมาเท่านี้ขายได้เท่านี้หักลบกันนะคะเจ็ดเปอร์เซ็นต์คิดยังไงยังไงก็คือเราถือเอกสารที่ ที ดี ส่งให้ทุกๆวันที่เจ็ดไปหาสรรพากรพื้นที่ได้เลยค่ะ อันนี้ก็ อันนี้ก็คือถือถือว่าโอเค ถือว่าดีนะคะ อันนี้หนูชอบเพราะว่ามันสะดวกนะคะ <laughs> เนาะแล้วก็เดี๋ยวยังไงหกเดือนค่ะ เรามาเจอกันอีกรอบนะคะ วันนี้มาพูดเรื่องข้างหลังให้ฟังเฉยๆนะคะ ว่าเออมีเย็นมาอีกแล้วนะคะ เอาจริงที่จริงหนูไม่อยากได้ตู้นะ เปลืองไฟ <laughs> เดี๋ยวมาดูว่าจะมีคนถามหาหรือเปล่า อันนี้ที่เห็นได้ขายคือใครซื้อรู้ไหมคะพี่ เอส ซี ซื้อจ้า ขวดแรกนะคะ โอเคเดี๋ยวไปแล้วนะคะ วันนี้แบบอยากอยากอัดคลิปเฉยๆ เดี๋ยวห่างหายไปนานเหมือนรอบที่แล้ว รอบที่แล้วเกือบสองอาทิตย์เนาะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ